นี่จ้ะวันนี้ยายพินจะพาเพื่อนๆมาขัดข้าวเหนียวเนาะ ทำข้าวต้มมัดจ้ะ วิธีการผัดข้าวเหนียวเนี่ยขัดข้าวเหนียวให้มัน ถ้าข้าวเหนียวถ้าเราไม่ขัดอ่ะหลังจากที่เราล้างล้างข้าวเหนียวสะอาดแล้วเราก็มาขัดกับสารส้มอย่างเงี้ยเนี่ย ขัดขัดจนน้ำใสอะจ้ะ จนไม่มีขี้ผงไม่มีอะไรเนี่ยขัด ขัดให้นานหน่อยขัดอันนี้ข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสีลงสีเล็กจ้ะมันก็จะมีดอกหญ้ามีอะไรปนมามั่งแล้วก็เก็บ วิธีการขัดก็ขัดไม่ยากอะจ้ะไม่ว่าเราจะทำแช่ข้าวเหนียวนึ่งหรือทำข้าวเหนียวมูนอะไรก็จ้ะเราต้องขัดจ้ะทำอะไรเราไม่ขัดแล้วเม็ดข้าวเหนียวมันจะบานเละ แยะไม่น่ากินนะจ๊ะเนี่ย ถ้าเราขัดอะไรเงี้ยเม็ดข้าวเหนียวมันจะนิ่ม สวย เม็ดข้าวเหนียวมันจะไม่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 หักไม่อะไรจ้ะมันจะยาวยืดสวยจ้ะ ยายพินขัดขัดไปแล้วนะแต่นี้ยายพินมาทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆจ้ะ ยายพินขัดจนน้ำใสแล้วจ้ะ ขัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆรินน้ำทิ้ง วันนี้น้ำยายพินไม่ไหลเนาะก็เลยต้องมาใช้ก๊อกต่ำมันจะดูไม่ค่อยน่ากินเลยนะแต่ว่าพอดีน้ำที่บ้านยายพินไม่ไหลจ้ะ วิธีการริน เปิดน้ำผ่านอย่างเงี้ย น้ำมันไหลน้อยเนาะ ถ้าน้ำไหลได้นี่หน่อยแล้วก็เปิดให้น้ำมันไหลผ่านเงี้ยเราไม่ต้องไปคนจะหลังขัดเสร็จแล้วเนี่ย พอสาวหลายๆเคี้ยวจะน้ำใสแล้วเราก็เอามาใส่ตะแกรงผึ่งให้น้ำมันน้ำมันแห้งสนิทเลยจ้ะ จ้ะ หลังจากที่ว่าเราขัดข้าวเหนียว แล้วก็ผึ่งจนสะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาแช่ไว้กับกะทิเนี่ยจ้ะ กะทิเราไปบอกแม่ค้าเลยจ้ะข้าวเหนียวโลนึง มะพร้าวโลนึง ก็ให้เขาคั้นหัวกะทิบอกเขาว่าเอามาทำข้าวต้มอ่ะมันจะพอดีกันนะจ๊ะ นี่มันน้อยใช่ไหมหัวกะทิมันน้อยอย่างนี้ไม่ได้นะเกลี่ยอย่างนี้ไม่ได้ ต้องให้เหนือจากข้าวเหนียวนะประมาณแค่นี้จ้ะวัดเนี่ยอย่างเราหุงข้าวเราอะจ้ะ กะทิไม่พอหัวไม่พอแล้วก็หางกะทิเติมลงไป เหมือนเราหุงข้าวกินเลยจ้ะมันจะพอดีกันนะจ๊ะ นี่เราก็แช่ไว้ห้านาทีจ้ะห้านาทีพอนะไม่ต้องมากไปกว่านั้นนะจ๊ะ ข้อนิ้วหนึ่งอะขั้นต่ำมาจ้ะ ข้อนิ้วหนึ่งอะ ยังไม่ถึงอีกหน่อยหนึ่ง พอครบห้านาทีแล้วเราก็ค่อยมาผัด เครื่องมันก็นี่ ข้าวเหนียวโลนึงน้ำตาลสองขีดครึ่งจ้ะถ้าไม่มีที่ตวงก็สิบช้อนอะช้อนตักอะ เดี๋ยวพี่จะช้อนให้น้ำมันไม่ไหลเลอะเทอะหน่อยเนาะเนี่ยถ้าถ้าไม่มี ที่ชั่งนะข้าวเหนียวกิโลนึงน้ำตาลจะแปดช้อนตักตักเห็นไหมมันจะพูนอย่างนี้นะ แล้วเกลือ ช้อนครึ่งจ้ะเกลือช้อนครึ่งทำยังไงเกลือ ข้าวเหนียวกิโลนึงน้ำตาลเงี้ยแปดช้อนนะแต่เกลือสองช้อนปาดจ้ะ แต่ถ้าตักพูนก็ช้อนเดียวจ้ะง่ายเนาะ มาเดี๋ยวยายพินจะพาผัดข้าวเหนียวนี่จ้ะหลังจากเวลาผ่านไปห้านาทีแล้วก็ผัดข้าวเหนียว ต้องคนตลอดนะคนหันไปทางเดียวกันนะจ๊ะยายพินว่าดูดอกหญ้าหมดแล้ว ไม่หมดเนาะ แต่พอเราแช่ข้าวเหนียวนานๆเนี่ยข้าวเหนียวมันก็จะอืดมาเกลี่ยกับกะทิเนี่ยพอดีกันนะจ๊ะ น้ำตาลกับเกลือเรายังไม่ใส่นะต้องผัดข้าวเหนียวให้ให้แห้งก่อนแล้วเราถึงจะใส่จ้ะแล้วก็คนต่ออีกแป๊บหนึ่ง ขอเวลาคนต่ออีกสักห้านาทีเนาะข้าวเหนียวเริ่มงวดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปอุ๊ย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 มือมือลื่น นี่จ้ะ ข้าวเหนียวกิโลน้ำตาลก็สองร้อยห้าสิบกรัมนะจ๊ะ ข้าวเหนียวกิโลมะพร้าวกิโลนึง น้ำตาลสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยพอมันแห้งแล้วเราใส่น้ำตาลมันก็เหลวลงไปอีกหน่อยจ้ะ ขอผัดต่อนะจ๊ะ ถ้าข้าวเหนียวขึ้นมาอย่างเงี้ยเม็ดมันจะใสเห็นไหม ถ้าเราใส่น้ำตาลแต่แรกเลยข้าวเหนียวมันจะไม่สวยจะเวลาเราแกะออกมาตอนเป็นข้าวต้มแล้วอะ ขอจะเป็นวางโทรศัพท์ก่อนเนาะไม่ถนัดจ้ะปวดแขนนี่จ้ะมันจะแห้งขนาดนี้เนี่ยข้าวเหนียวพุดพุดพุดแห้งแล้วนะเนี่ย นี่มันหม้อมันเต็มหม้อมันเลยดูไม่แห้งแต่จริงแห้งแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็ปิดแก๊สไปเทผึ่งได้แล้วจ้ะ ไปเดี๋ยวพินพาเอาไปผึ่งก่อนเนาะ